สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสอง DK.BANG0BON ก็ ทำการ ฝึกฝนลูกนกนะครับ นกสายเหนือ สองพันสิบเก้า ก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ กันเป็นรุ่นๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหัดบินกันแล้ว ช่วงนี้ต้องก็ต้อง ทำใจนะ นกเวลามันบินขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยเราจะไปบังคับควบคุมอะไรมันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ เราก็ได้แต่ control มัน ตามระบบของมันเท่านั้นเองนะครับ พอมันโดดขึ้นบินแล้วก็ มันเรื่องของมันแล้วตอนนี้ ถ้ามันรักดีมันก็อยู่ถ้ามันไม่รักดีก็ก็ไปก็ให้มันไป นะครับ ครับ เห็นในภาพนี่ เจ้าวิลลี่ หายไปสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ กลับมาเมื่อเช้า ขึ้นมาเลี้ยงนกเห็นอยู่ในกรงนะ ท่าทางจะไปกินน้ำสกปรกมาด้วยดูที่ปีก มีรอย เพราะพวกนี้เวลากินมันจะไปต้องไปยืนริมบ่อเลย บ่อน้ำ คงไม่มีบ่อสะอาดให้กินหรอกนะครับ ที่ปีกขวาเห็นไหมครับ ปีกซ้ายมันมีรอยเก่าเจอรอยขี้แต่ก็ไม่ใช่เป็นรอยใหม่ สันนิษฐานได้เลยว่าลงไปกินน้ำ เร่ร่อนอยู่สองสามวันไปเล่นสงกรานต์มามั้ง ตอนนี้ทุกกรงก็คงจะอยู่ในสภาพ ภาวะเดียวกัน คือ ต้องเริ่มฝึกลูกนกนะครับ ลมก็ยังแรงเหมือนเดิม ช่วงนี้จะหันมาโฮมตอนตอนช่วงเย็นแล้วครับ เพราะว่า โฮมตอนเช้านี่มันมันเริ่มเที่ยวกันลูกนก โฮมตอนเย็นมันยังไม่อยากจะไปเท่าไหร่แต่เช้าเช้ามันไปกันไกล เมื่อเช้าสองสามวันที่แล้วที่เจ้ามิลลี่ไปนั่นคือแค่ลองปล่อยสามตัว ครับ เจ้าตัวที่อายุมากกว่าสามสี่วันนั่นมันก็พาไปเที่ยวเลย ไปลิฟเลย ไปไม่สนใจว่าบ้านอยู่ตรงไหนอะนะครับ อันนี้ก็มีนกเก่าออกมาบินบ้างนิดๆหน่อยๆ ถ้าลูกนกขึ้นมาเนี่ยเราก็อย่าไปกักไว้นานนะครับ จะต้องปล่อยบ้าง ให้มันคุ้นเคยบรรยากาศรอบๆกรง อย่าไปกักหลายวัน พอมันรู้จักเข้าๆออกๆแล้วก็เดินเล่นหลังคากรงได้อะไรได้เนี่ยพวกนี้เราก็ต้อง เอ่อ เบรกมันสักหน่อยแต่ก็ไม่ได้หยุดนานนะครับ สองสามวันปล่อยครั้งหนึ่ง นะครับ พอมัน เนื้อหนังมันดีสภาพดีคราวนี้เราก็เริ่มมาปล่อยแล้ว ปล่อยบินแล้วปล่อยบินกลางวันบินเย็นเพราะว่าปล่อยเช้าไม่ได้ นกสายใต้เขาคงจะใกล้จะซ้อมกันแล้ว นะครับประมาทไม่ได้ ท่านใดที่ ต้องการเข้ากลุ่ม We Love Pigeon ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เก้า ห้า สอง ทวนใหม่นะครับ ถ้าจะเข้ากลุ่ม ไลน์ We Love Pigeon ก็เข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ เข้ามาส่วนตัวก่อน สองเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า กับเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เก้า ห้า สอง นะครับ เข้ามาส่วนตัวก่อนนะครับ แล้วคุณนพเสียก็จะแนะนำวิธี ปฏิบัติเวลาเมื่อเข้ากลุ่ม แล้วก็จะแจ้งกฎกติกาให้ทราบนะครับ คือกลุ่มเราต้องมีระเบียบมีวินัยนิดหน่อยนะครับเราถึงจะอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ถ้าอยู่กันแบบคนละทิศคนละทางควบคุมกันไม่ได้นี่ก็ไม่ ไม่ไหวนะครับกลุ่มเละเทะ ส่วนใหญ่ที่สมาชิกที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นสมาชิกที่ คุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับ คนที่รับไม่ได้ก็ค่อยๆทยอยออกไป นะครับ คนที่ไม่มีไม่มีระเบียบวินัยไม่มีรู้จัก มารยาทการใช้ไลน์ก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ครับ ก็มีกลุ่มให้เลือกเยอะแยะ ท่านก็ไปอยู่กับกลุ่มที่เขาอิสระเสรี ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยจะลงอะไรก็ได้ นะครับผมก็มีให้เลือกเยอะแยะกลุ่มไลน์ ไม่ได้มีกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับ คุณสามารถเลือกได้ กลุ่ม We Love Pigeon นี่จะต้องเป็นกลุ่มที่พูดกันรู้เรื่องนะครับ รู้จักกฎกติกามารยาท ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็ทยอยบินกันเรื่อยๆ โอเคนะครับ